เย็ดเข้ skin ปืนฟรีโคตรเท่เลยสัส ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Mr. Welcome TV นะครับผม วันนี้นะครับทาง Garena Free Fire นะครับผม มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผม ได้ AK skin Dragon ถาวรแล้วก็ M4 Star Commander นะครับผม เรามาดูกิจกรรมกันเลยครับ กดเข้าที่ร้านค้านะครับ แล้วก็กดนี่เลยครับผม4บทเรียนเทอมใหม่ครับผม กดไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เช็คก่อนนะครับผมให้เรากดตกลงไปครับ การบ้าน ผมน่าจะมีหมดแล้วนะครับพวกนี้นะ พิธีรับรุ่นน้องนะครับผม นี่เลยนะครับ ผมชวนรุ่นน้องไปแล้วนะครับ2 ID นะ นี่นะครับผมให้ทุกคนกดมาที่พิธีรุ่นน้องนะครับ ใครที่รหัส ยังไม่ถึงเลเวล30นะครับผมนี่ดูนะวิธีการรับ skin ปืน AK ถาวรนะครับ คือคนที่จะได้ skin ปืน AK ถาวรกับ M4 Star Commander นะครับผม จะต้องเป็นเลเวล1ถึง29 เท่านั้นนะครับ เลเวล1ถึง29 จะทำได้ทุกอันนะครับผมนะ ID ผมมีเยอะนะครับผม ใครที่อยากให้ผมทำให้ ก็บอกได้นะครับผมนะ บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ต้องเลเวล1ถึง29 เท่านั้นนะครับ เข้ามาที่พิธีรับรุ่นน้องนะครับผม แล้วก็ใส่ UID ไปเลยครับ รหัสที่เราจะให้ปืน skin ปืนนะครับผม รหัสหลักผมเลเวลเกินแล้วนะ นี่ครับผม เมื่อส่งไปแล้วนะครับ กดออกมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในรหัสที่ผมส่งไปเลยก็แล้วกันครับผม โอเคครับคุณผู้ชม ผมก็เข้ามาที่รหัสไก่แล้วนะครับผมให้กดมาเหมือนเดิมนะครับ ร้านค้า แล้วก็4บทเรียนครับผม แล้วกดมาที่พิธีรับรุ่นน้องนะครับ นี่ครับผมนะ รหัสใครที่เลเวลยังไม่ถึง30นะครับ จะรับได้นะครับผม กดรับไปเลยครับ ยืนยันครับผม นี่ได้กล่องมาแล้วครับ กดตกลงไปครับ สิ่งที่พวกคุณจะได้นั้น ราคาหลายพันเพชรนะครับผม ขอ logout เข้าใหม่แป๊บนะครับ มันต้องออกเกมเข้าใหม่นะ แต่ว่า logout เข้าใหม่ก็ได้ครับผม กดเริ่มเกมนะครับ นี่ครับผมของก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ skin ปืน AK ถาวร ถ้าใครไม่เชื่อดูนะครับผมกดรับเลยครับ นี่ครับ AK ถาวรครับ นะ AK ถาวรนะครับผม แล้วก็ Star Commander M4 ด้วย กดใช้งานไปเลยครับ แล้วก็ได้ชุดพวกนี้และกล่องศพด้วยนะครับผม เยอะมากนะครับของ โอ้โห ใครที่เลเวลยังไม่ถึง 30 นี่นะครับผม ได้ของเยอะมากนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับผม skin อาวุธนี่ครับ ถาวร ถาวรครับ นะ มี damage ด้วยไม่มี bug ด้วยนะครับผม skill ปืนมีด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนรับของฟรีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ